สวัสดีครับพี่ๆที่ติดตามกันนะครับผมวันนี้มีโอกาสเดินทางมาที่ชุมแพนะครับพี่ๆสำหรับ เพื่อนๆที่ต้องการมะพร้าวสับนะครับแล้วก็มะพร้าวสับเล็กมะพร้าวสับใหญ่ขุยนะครับหรือว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับต้นไม้หรือชวนชมนะครับวันนี้สวนชวนชมน้องเฌอร์ลินเดินทางมาเอามะพร้าวสับนะครับก็เลยอยากจะมาแนะนำร้านร้านหนึ่งที่อยู่โซนชุมแพสำหรับเพื่อนๆที่มองหามะพร้าวสับนะครับก็อยากจะมาแนะนำกันนะครับ รับรองว่าสับเล็กผมเอาไว้ใช้ละดีนะครับผมมาหลายรอบแล้วที่นี่นะครับสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตรงนี้ตั้งอยู่ตรงไหนนะครับคุณพ่อ
ถ้ามาจากชุมแพจาก โรงพยาบาลชุมแพก็มาเดินมาสัก6-7 กิโลประมาณนั้นนะครับ
ครับ
เส้นทาง
อันนี้เส้นอะไรเอ่ย
ชุมแพคอนสารครับ
ชุมแพคลองสาร
คอนสาร
คอนสาร
ครับผม ประมาณ7 กิโลครับถึงที่ร้านครับ
ประมาณ ครับ
ผม
ก็จะมีมะพร้าวสับเนาะ
มะพร้าวสับมีครับ
นี่เพื่อนๆมาดู
ครับผม
นี่เลย ก็มีเยอะนะ
ครับผม
มะพร้าวสับ
ครับ
อย่างนี้ เท่าไหร่ครับถ้ามารับเอง
ครับเองก็ใช้แบบมากๆนะครับมีราคาโปรโมชั่นด้วยครับ
อ๋อมีราคาโปรด้วย
ครับผม ก็ขายตามหน้าร้านก็100ครับสอบใหญ่ๆครับ
ครับ คุณพ่อ ขอเบอร์โทรให้กับไปกับเพื่อนๆหน่อยเผื่อสนใจ
ครับผม สนใจก็บ้านสวนชุมแพนะครับเบอร์โทรก็
ครับ
093-4141507 ครับผม ครับผม
มีอะไรบ้างนะที่นี่
ก็มี
ที่
ไม้ดอกไม้ประดับ
ครับ
ประมาณนั้นนะครับผม
ไม้ดอกไม้ประดับเนาะ
ครับผมมะม่วงขนุนกระถางก็มีครับ
กระถางก็มี ครับ
เป็นดินเผากระถางพลาสติกก็มีครับ
โอ้มีหลายๆอย่างเลย
ครับ แบบไอ้ก็ไอ้กระถางมังกรก็มีมาจากราชบุรีโดยเฉพาะเลยครับ
โอ้ ส่งตรงมาจากนู่นเลย
กระถาง ครับผมราชบุรีเลยครับ
ไม่ต้องเดินทางไปถึงราชบุรีเพื่อนๆ
ครับผม
นะครับมาโซนชุมแพเราก็มีนะครับก็เหมือนพิกัดที่ตั้งไว้แล้วก็เบอร์โทรที่ให้ไว้เมื่อกี้นะครับ
ครับผม
นี่เลยนะครับเดี๋ยวพาคุณพ่อเดินมาดูตรงนี้นิดนึง
จากชุมแพประมาณ7 กิโลประมาณนั้นครับผม หินแต่งสวนอะไรก็มีครับเดินดูครับผม
มาเดี๋ยวแนะนำ
ครับผม
หินแต่งสวนนิดนึงนะครับผมนี่เลยนะครับเพื่อนๆ
ครับผม ดินใส่ไอ้กระทุงกระถางปลาแต่งกระถางหน้าบ้านก็มีครับหินขาวจากไอ้ครับผม
โอ้ มีทุกอย่างเลยเนาะ โอ้นี่เลย
หินไอ้จากน้ำโขง
ครับคุณพ่อรับจัดสวนด้วยไหมที่นี่
จัดอยู่ครับ
จัดอยู่เนาะ
จัด
นี่เลยนะครับ มาชม
ใส่อ่างปลาครับอ่างปลา หินแม่น้ำโขงโดยเฉพาะ
โอ้นี่เลยครับ อันนี้อะไรเอ่ย
ไอ้เป็นไอ้ ปุ๋ยคอกครับที่งัวครับผม
โอ้ ขี้วัวก็มีนะครับเพื่อนๆนี่เลย
ครับผม มาจากปากช่อง งัวพันธุ์ปากช่องเลย
นะครับ สวนชมน้องเฌอร์ลินพามานะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่โซนนี้ละแวกนี้นะครับไม่ต้องเดินทางไปไกล
ครับผม ครับผม
นะครับชุมแพก็ลองติดต่อมานะครับเข้ามาดูที่ หน้างานก็ได้นะครับ
ครับผม
ก็อยู่ข้างถนนใหญ่เนาะครับ
ครับผม จากชุมแพประมาณ7
นี่เลยบรรยากาศ
กิโลครับผม
ครับ นี่เลยนะครับผม ก็อยากได้อะไรยังไงก็ลองติดต่อสอบถามมานะครับ ส่วนผมวันนี้ก็มาเอาสิ่งที่ต้องการก็เลย อยากส่งต่อหรือว่านำเสนอให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ได้ นำไปใช้กันด้วยเนาะ นะครับ
จากสวน
ก็ EP นี้เป็น EP สั้นๆนะครับ EP สั้นๆที่อยากส่งต่อ หรือว่าอยากมอบให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้
นี่50 บาทครับนะ
นะครับไม่มีอะไรมากสำหรับ EP นี้
50
นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม
นครพนมเอามาจากนครพนม
EP นี้ผมลาไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่ๆสวัสดีครับ
น้ำโขง